มันต้องเด็ดขาดครับเรื่องของบ้านของเมืองมันต้องเด็ดขาดครับไปเกรงใจไม่ได้หรอกครับ เราไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวเลยนะอยู่เฉยๆมันก็ มาหาเรื่องเราเฉยๆมากวนตีนเฉยๆนะครับ
ก็ใช่ไงเวลาเนี่ยยิ่งหนูพวกเราไปอยู่ในกรุงเทพไปเย้ยวเย้ยว ไปเข้าทางมันอีก ก็ตังค์มันเป็นอีก
ไอ้ฮุนเซนตอนนี้ เขาคงพาหวัดดีลงเขาคงพาไปหาหมอแล้วมั้งครับได้กินยา จิตประสาทได้กินยาจิตประสาท
ไม่แล้ว
ได้กินยาระงับประสาทไปนะ
ยิ่งพวกเราไปเย้ยวเย้ยวในกรุงเทพเข้าทาง
แต่ ผมว่า อาจจะ พักพวกลูกหลานบอกว่าเฮ้ยฮุนเซนคุณโพสต์อย่างนี้มีแต่เรื่องเสียเข้ามาเสียทั้งตัวคุณด้วยนะครับประชาชน ก็ไม่ชอบขี้หน้าด้วยเขาอาจจะห้ามก็ได้นะครับ
เอง
ผมว่าหมอคงเอาตัวไปบำบัดรักษา เป็นไปได้สูงนะฮะเพราะว่าหนึ่งเขาเครียดมานานชีวิตเขาเครียดมานานนะครับ ตั้งแต่หนุ่มๆแล้วนะครับรบทัพจับศึกมาอะไรมา
หนูนะจะสั่ง
มีขนมอะไรมั่งอะ
ไม่จะ
ส่งถึงบ้านเลย
ได้ส่งทั้งในงานวัดในอะไรที่เราทำให้เขาโทรมา
เดี๋ยว ทีมงาน
ตอนนี้ประชาชนชาวกัมพูชาก็เริ่มประท้วงด่าฮุนเซนแล้วนะครับ มันมีโรงงานของ กัมพูชาปิดแล้วก็คนงาน800คน ต้องถูก เลิกจ้าง เขาเลยออกมาด่าฮุนเซนนะครับ
บ้านพี่อยากสั่ง
เดี๋ยวจะลามเป็นไฟลามทุ่งนะครับเดี๋ยวจะเป็นไฟลามทุ่งเอาไม่อยู่นะครับ
บ้าน แล้วนี่ คนละอย่าง แล้วทำไมไก่กัน เดี๋ยวไปซื้อขนม
ผมว่าฮุนเซนฟังไลฟ์ผมใช่ฟังนะครับ ผมว่าฟังอยู่แล้วนะครับ <coughs> ผมว่าฮุนเซนฟังครับเพราะว่าขนาด ชาวบ้านคนหนึ่งทหารคนหนึ่งแกล้งพูดว่ามันหน่อยมันจับพ่อเขาเลย มันจับพ่อเขาเลยนะครับแล้วมีประชาชนชาวกัมพูชา มาบอกว่าชาวบ้านลำบากเดือดร้อนมันมาตามจับในประเทศไทยเลยนะครับ มันฟังครับคุณสนธิคุณ
เสียตังค์
จตุพร ว่ามันยังโกรธเลยนะฮะมันยังโกรธเลยนะครับ
ไปวัดมีอะไรทำได้ ทานต่อ ทีต่อไปไม่ไหวจะสั่น
แหม ไอ้น้องนี่บอกระวังสีกากอปลอมตัวมาขอลายเซ็นนะฮะมา
ขอขยัน
ไอ้ก๊อฟมันไม่เอาครับมันไม่เอาหรอก
วัดดังๆ
ไ
ดูจากรูป
มัน
อ้
สวย
สีกากอฟเนี่ยมันเหล่เฉพาะพระที่รวยๆพระหนุ่มๆหล่อๆแบบไอ้กาโตะนี่มันก็ไม่เอานะมันต้องเอารวยๆครับอีก๊อฟนี่มันไม่เอาหล่อนะครับมันเอารวยนะครับ
ตกลงเขามีความผิดไหมนะ
ก็เก่ง
มันไม่มีความผิดมันต้องประชาทัณฑ์นะแบบนางมารจวิกาสมัยพุทธกาลน่ะ
เมื่อคืนดูว่า
นะฮะ
เรา สึกไปทั้งหมด9 องค์แล้วว่าวัด วัดที่ใหญ่มั้ง
ผมว่าไม่ใช่แค่9 องค์ละยายก๊อฟเนี่ยมันน่าจะเป็น100 วัดอะ น่าจะคือมันเดินสายหากิน
วัดดังๆพิษณุโลก
มันไม่ได้รักอะมันเดินสายหากินแบบเนี้ย
แล้ว
นะครับ
มันยังถ่ายคลิปไว้อะ
ตั้งนานแล้วอะ
เรื่องแบล็กเมย์
มันถ่ายคลิปไว้ มันโรคจิตด้วยหรือเปล่าไม่รู้มันจะมีอารมณ์ก็ต้องเห็นหัวโล้นๆห่มเหลืองหรือเปล่าตื่นเต้นมันหรือเปล่าไม่รู้นะอันที่หนึ่งนะมาเนี่ยนะแล้วก็สองมันถ่ายคลิปเข้าไว้เนี่ยเยอะเลยนะครับและมีพระบางอกบางรูปนะครับพระบางรูป
นกเลย
มาบอกว่าไม่ใช่หน้าที่ตำรวจที่จะไปจับสึกพระใช่ครับมันไม่ใช่หน้าที่ตำรวจจะไปจับสึกพระ แต่ตำรวจต้องทำความจริงให้ปรากฏเรื่องเสื่อมเสียพระพุทธศาสนา ออกมาขนาดนี้พระชั้นผู้ใหญ่ ขนาดนี้แล้ว นะครับตำรวจก็เดินทางไปที่วัดเอาหลักฐานไปให้ท่านดูว่าแบบนี้ท่านจะสึกไหม เรื่องสึกเป็นเรื่องของพระอยู่แล้ว แล้วท่านรู้อยู่แล้วท่านรู้อยู่แก่ใจแล้วว่าท่านปราชิกท่านยังมาห่มผ้าเหลืองมาหลอกลวงชาวบ้าน ผมว่าถ้าตำรวจไม่ไปที่วัดแล้วก็ไปเอาหลักฐานแสดงท่านดูและท่านสึกละอายใจต่อบาปและท่านสึกนะ ผมว่าตำรวจเก็บหลักฐานเข้าไว้นะครับว่าไอเนี่ยมีหลักฐานถ่ายคลิปกำลังร่วมเพศเลย แล้วมันรู้ว่าตัวมันปราชิกอยู่แล้วเราเอาสังฆทานไปถวายถังหนึ่งแล้วไปแจ้งความดำเนินคดีอาญากับพระรูปนี้เลย นะครับว่ามึงฉ้อโกงกูมึงขาดจากความเป็นพระแล้วมึงยังมาห่มเหลืองหลอกกูให้เข้าใจว่าเป็นพระทำให้เราสูญเสียสังฆทานไปถังหนึ่ง เอาแม่งเข้าคุกไปเลยนะครับไม่ต้องสึกแล้วเอาเข้าคุกไปเลยนะครับ ท่านยังไม่ละอายใจต่อบาปยังมีหน้าออกมาพูดปกป้องพวกเดียวกันว่าการจะสึกพระเนี่ยตำรวจอย่าไปเสือก เป็นเรื่องของคณะสงฆ์ก็เพราะคณะสงฆ์มันห่วยอย่างนี้ไง นะครับคณะสงฆ์ทำอะไรเย่นเยอะช้า นะครับชาวบ้านเขาไม่รุมประชาทัณฑ์ท่านก็ดีแล้วครับ มานะฮะ หลักฐานมันชัดเจนนะถ่ายคลิปโป๊เขาไว้อะ
เอาเด็กมาทำงานบ้านเนี้ยนะ
นะครับ
เออ มันไม่อยู่อ่ะ
มันศาสนาเสื่อมแต่ผมมองว่าเป็นการสังคายนาศาสนานะครับ
ย้อนกลับเนี่ย ย้อนกลับ
มันจะโอ้โหพระ ใช้ว่าพระชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนะคิดไม่ถึงครับตกใจนะครับตกใจ
ก็เหมือน
ตกใจนะครับ กูแนะนำอย่างนี้นะ ไอ้พระที่ มันอะไรวะกำหนัดจะเคลื่อนเนี่ยนะ
ป่าได้
มึงซื้อตุ๊กตายางไปดีกว่าวะไอ้ห่านะแทนอีกอฟอะนะฮะมาฮะ
เนี่ยเจอผู้หญิงสวยๆนะว่าไหม
ไอ้ก๊อฟจะติดคุกไหมผมว่ามีสิทธิ์ติดคุกครับมีสิทธิ์ติดคุกครับเดี๋ยวกำลังเช็คเส้นทางการเงินของวัดนะครับการที่เจ้าวาดวัดหนึ่งยักยอก เอาเงินของวัดไปเนี่ยแล้วไปเข้าอีก๊อฟเนี่ยถือว่าอีก๊อฟเนี่ยร่วมกันยักยอก
อืม
ก๊อฟมีความผิดอาญาครับก๊อฟมีความผิดอาญาครับ นะฮะ
มีทีมรู้นะ
คือผมเนี่ยดูคลิปนะบิ๊กเต่าดูคลิปไอ้บิ๊กโกดูคลิปแล้วก็ไอ้เหี้ยจะอ้วกอ่ะ ถ้าดาราพระเอกมันหล่อๆก็ว่าไปอย่างหนึ่งนะครับ
ไม่ยอมแอบดูคนเดียว
แล้วก็ไอ้องค์ที่รู้ว่าปราชิกแล้วไม่ยอมสึกเนี่ยนะ เดี๋ยวกูจะไปทำถังสังฆทานเอาตุ๊กตายางไปถวายคงจะดีใจกิ้วกริ้วมา ไอ้นะครับ จริงๆฮะมันเรื่องไม่อยากจะพูดถึงนะ ไม่อยากจะพูดถึง
มีอะไรมานั่งเพื่อน
เดี๋ยวแบตจะหมดเดี๋ยวต้องรีบขึ้นรถเดี๋ยวทีหลัง
พระจะดีใจกิ้วฮะ
เดี๋ยวผมลากลับมาครับ
สวัสดีครับโชคดีครับพี่สวัสดีครับ เนี่ยหัวโล้นๆอย่างเงี้ยมึงห่มเหลืองแล้วเข้าตาอีกอฟเลยเนี่ยฮะ
เพื่อนบอกว่าทรงธรรมชาติบังคับ
เนี่ยมาเนี่ยมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยเนี่ย โอ้โหเนี่ยทรงอีกอฟชอบเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโอ้โห แล้วมีแว่นมีอะไรด้วยเอาผ้าเหลืองมาห่มเลยเนี่ยมาเนี่ยนะ ยายก๊อฟมันชอบเลย โชคดีพี่โชคดี
เห็นหน้าจริงๆนะ
เรื่องอะไร
เอาเบอร์ไว้ไง แต่มันสวย
เฮ้ยแกที่พี่พูดเปิดลงนะรูปจริงๆมา
เห็นหน้าจริง
ไม่ที่พี่ปุ๊หัวโลนนะอยู่ที่ไทยโอ้
สวยอ่ะ
ที่จริง
ไม่บาปแล้วครับแต่ บิ๊กเต่าบิ๊กโกนะครับไปเถอะครับเอาพระ ไปเอาไอ้พระผู้ใหญ่เนี่ยเราไม่ได้ไปบังคับให้สึกครับเราไม่มีสิทธิ์ให้สึกนะฮะ มาเนี่ยองค์ไหนที่ว่ามันปาราชิกไปแล้วไม่ยอมสึกท่านก็เอามาเปิดเผยผ่านพี่เรวัชก็ได้พี่เรวัชมีวิธีพูดให้ประชาชนเขาไปอัปเปหิมันนะครับมานะฮะ มันบาปกรรม นะครับถ้าท่านทำมาหาแดกเองนะ ทำงานฝีมือขายนะปลูกข้าวกินเองไม่ได้มาหลอกชาวบ้านก็ไม่ว่าล่ะครับ แต่นี่ยังมาอาศัยผ้าเหลืองหากินอย่างนี้มันไม่ได้ฮะ แล้วก็ ขอบคุณองค์ที่สำนึกบาป นะครับยังละอายใจต่อบาปแล้วก็สึกไป นะครับสึกไปเงียบๆไปใช้ชีวิตเงินที่ท่านเก็บสะสมไว้ระหว่างบวชก็ พอกินพอใช้ไปตลอดชีวิตแล้วนะครับ ท่านไม่ต้องหาเมียหรอกท่านไม่ทันโลกเขาหรอก นะครับ ไปโดนผู้หญิงหลอกนะครับไปโดนผู้หญิงหลอก ไม่ทันจริตจะก้านแล้วครับมานะฮะไม่ทันจริตจะก้านนะครับตะบะไม่กล้าแข็งเดี๋ยวจะไปฆ่าตัวตายซะอีกนะฮะ ออกไป ไปนั่งตั้งสำนักหมอดงหมอดูก็ได้นะครับตั้งสำนักหมอดูก็ยังได้นะ ลองดูช่องทางทำมาหากิน พระดีๆเราก็ต้องยังกราบไหว้นะแล้วก็สบายใจนะครับ พระดีๆยังมีเยอะนะครับพระมีเป็นแสนรูป นี่มันเสียหายไม่กี่รูปแต่ว่าที่เป็นชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นเนี่ย ชั้นผู้ใหญ่ทั้งนั้นนี่เพราะว่ามันมีตังค์อ่ะ แล้วก็พระชั้นผู้ใหญ่นี่กลัวเปิดเผยความลับอีกอฟมันก็เลือกเหยื่อมันเลือกเหยื่อ นะฮะ แล้วมี บางรูปนะครับสึกไปเนี่ย บอกจะฟ้องตั้งทนายมาฟ้องญาติโยมที่เขาไปด่าเนี่ยปะโถเขาไม่กระทืบก็บุญแล้วไอ้ห่า มึงหลอกลวงชาวบ้านเขา เขาจับได้ว่าปาราชิกแล้วสึกไม่ต้องไปฟ้องนะครับปล่อยเขาด่าเดี๋ยวคนด่ามันก็เหนื่อยเองอ่ะอย่าหาเรื่องเข้าตัวเลย ลองตั้งทนายมาฟ้องดิตั้งทนายมาฟ้องว่าใครหมิ่นประมาทดิอีนั้นน่ะชีวิตมึงหลังจากสึกจะอยู่ไม่สุข นะครับ มึงจะอยู่ไม่สุขมึงจะมีศัตรูเลยต้องเรียกมึงแล้วเพราะสึกไปแล้วนะครับไม่ใช่ท่านเจ้าคุณแล้วนะครับ เขาจะพูดอะไรก็ปล่อยมันเถอะ คนจะดีจะชั่ว นะครับ ทำชั่วแล้วเขาจับได้ปล่อยเขาด่าไปเถอะ
ครับผม
หวันดีชน อยู่เฉยๆไปครับมาเนี่ยไม่ต้องมาตั้งทนายฟ้องครับ ต่อไปสีกากอฟจะไป เอาอาจารย์เบียร์โอ้ยไม่ได้หรอกครับอาจารย์เบียร์มันปากจัดจะตายหา <laughs> อาจารย์เบียร์ก็ด่าเสียคนเท่านั้นยายกอฟเข้าไม่ติดแล้วครับชั้นเชิงอาจารย์เบียร์มัน
อาจารย์เบียร์เขาก็ไม่มีเงินเยอะ
ไม่อาจารย์เบียร์เขา
ก็ไม่มีเงินเยอะมันเอา
มันทันคนน่ะมันทันคนน่ะอีก๊อฟไม่ ได้กินละมานะ มันเป็นโรคทางพระเขาถือว่าเป็นเรื่องร้ายแรงนะฮะแต่ว่าทางฆราวาสอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะเรื่องปกติธรรมดานะครับมา ลูกซองคอมมานโดดีครับลูกซองคอมมานโดดีฮะ ผมใช้อยู่ติดเป้ผมอยู่ตลอดเวลาเลยสั้นๆฮะ ผมใช้เป้60 ลิตรเนี่ย ผมถอดพันท้ายออกแล้วก็ติดเป้นะฮะ ที่ใช้นี่เพราะว่า ผมใช้กระสุนหลายอย่างนะ กระสุนที่ประจำลูกซองคอมมานโดเนี่ยจะเป็นลูกโดดลูกสลักเนี่ยลูกโดดเนี่ยใหญ่เท่าหัวแม่โป้เลยอันนี้สำหรับเจอหมี เจอยิงเข้าหม้อน้ำรถนะครับเจอหมีหรือยิงไกลในระยะ100 เมตรอย่างเงี้ยปกติลูกซองมันระยะทำการไม่เกิน30 เมตรนะครับ ถ้า100 เมตรอย่างเงี้ยเราก็ต้อง ใช้ลูกโดดแล้วก็ เล็งเทินหัวขึ้นมาสักคืบกว่าๆอย่างเงี้ย กระสุนมันก็จะโค้งไปไกลได้ถึง200 เมตรเลยนะ กระสุนลูกโดดเนี่ยนะครับแล้วก็ลูกปลายลูก100 เมตรนะฮะลูกปลายสำหรับงูนะครับแต่ถ้างูจงอางตัวใหญ่ๆงูเห่าอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นลูก27 เมตรนะครับลูก70 เมตรก็เป็นพวกงูเห่า ผมใช้ติดเข้าไว้แล้วก็กระสุนยางนี่ผมจะพ่นสีเข้าไว้แยกต่างหากเลยนะครับพ่นสีชมพูเข้าไว้เลยนะครับ เอาสีแบบสีสเปรย์พ่นไปที่กระสุนกันหยิบผิดครับกระสุนยางไว้สำหรับเจอคนบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ได้ใช้อะไรก็ทิ้งไว้งั้นนะฮะ มา มันก็บอกไม่กี่ตังค์นะ 16,000 <laughs> สวัสดิการนะครับถูกนะครับ